ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวปทุมธานีดิฉันสจ.อารีย์ ใจแคล้วสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเขต2อำเภอคลองหลวงในวาระสงกรานต์ของเราก็คือปีใหม่ไทยของเรานี่คะดิฉันก็ขอให้ประชาชนทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเดินทางก็ขอให้ท่านนะคะเช็ครถเช็คลานะคะเราจะได้ปลอดภัยเดินทางถึงบ้านเพื่อไปเจอครอบครัวของเรานะคะเมาไม่ขับนะคะเฮงเฮงรวยๆทุกท่านนะคะด้วยความห่วงใยจากสจ.อารีย์ ใจแคล้วค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมาจากวันแรกจนวันนี้เราได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาจังหวัดปทุมธานีให้เจริญรุ่งเรืองในหลายด้าน 3 ปีกับการร่วมงานพัฒนาจังหวัดปทุมธานีรวมถึงการส่งต่อสิ่งดีๆให้กับพี่น้องชาวปทุมธานีด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเมืองปทุมธานีให้มีความเจริญก้าวหน้าเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวและดำรงรักษาวัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดปทุมธานีให้คงอยู่กับเราตลอดไป เราจะมุ่งมั่นสานต่อเจตนารมณ์ของท่านสมศักดิ์ใจแคล้วในการช่วยเหลือและบรรเทาความทุกข์ของพี่น้องชาวปทุมธานีรวมถึงส่งเสริมและสนับสนุนชาวบ้านในด้านการประกอบอาชีพสร้างรายได้เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้นลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความสามัคคีให้เกิดในทุกชุมชน